คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระทางการเงิน
เฮ้ย เฮ้ย ก็ใจร้ายเกิน <coughs> คูณ10ลงแก ชึบ เอายังไงต่อ อุ้ย โอ้ย ได้แค่นี้เองเหรอ เบสตั้งเท่าไหร่ได้แค่นี้เองเหรอ หรือว่า100หมุนมันไม่พอหรือเปล่าพี่ดอกโก้เราน่าจะต้องสักหมื่นหมุนหรือเปล่า หมื่นหมุนหรือเปล่า ต่อไปไปชูก้าแล้วก็เดี๋ยวไปทอต่อนะคะ ขอให้บวกบวกมาหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ประเด็นนะเดี๋ยว 4 ทุ่มครึ่งไม่มีเงินไปรีวิวนะแก โบตัวเร็วอะโบตัวเร็วเหรอเนี่ยโหยพี่ดอกโก้ใจร้อนไว้วันนี้ <laughs> อ่ะปะ โบตัวแรงโบตัวแรก แรงแรงทะลุโลกไปเลยเนี่ย โอ้โหให้ความหวังกันสุดๆอะลง3อันนะพี่แม่งโคตรให้ความหวังกันเลยอะดูมันทำดิ โคตรใจร้ายเลยอะ ไม่น่าเหลือให้รีวิวนะครับ <laughs> หมายถึงเงินใช่ไหม อยากเจอทองหมุนตันหมุนตันเลยเหรอ อุ้ยเข้าแล้วแก ขอรอบนี้อะขอทุนไปเล่นต่อหน่อยได้ไหมสัก10,000ก็พอ <laughs> มันบอกมันจะให้แค่1,000เองเลยนี่หวังหมื่นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย นาโม หุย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 โอ้ยทำไมลงแค่นี้อ่ะอ้าย เงินลดลงไปตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยจะรอดไหมอ่ะ หมื่นแน่ครับสาธุ อ๋อเรนนี่หวัดเสียวเด้ ขอทุนคืนหน่อยจะเอาไปปั่นให้อีกสองเกมที่เหลือ <laughs> รีวิวก็ยังไม่ได้รีวิวเลย แน่อย่าไหลทิ้งไม่น่ารักทำแบบนี้ไม่น่ารัก เอ้ยคุณอะ อุ๊ยหวัดเสียว เฮ้ยเรนนี่ ไอเรนนี่จะอยู่รอดไหม จะอยู่รอดไหม ถ้าหมดเอาเป็นว่าไม่รีวิวสิครับพักผ่อนไงครับ วีนถ้าหมดก็เติมไง <laughs> เหมือนเดิมลงเที่ยงคืน เมื่อวานเรนนี่พักไปแล้วไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไลฟ์พรุ่งนี้วันอะไร อังคารอาทิตย์นี้เล่นนี่หยุดวันพุธนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์อีกวันหนึ่งก็หยุดละพักผ่อนอีกทีวันพุธ เฮ้ยอย่าไหลทิ้งไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักเลยมาไหลทิ้งแบบนี้ นั่นจะถึงหมื่นไหมใกล้แล้วเออ มันต้องลงมาตุ้มหนึ่งสักตุ้มหนึ่งอะพี่ไม่ใช่แบบไม่ใช่ไหลทิ้งแบบนี้ดิ ให้มันเสียอ๋อให้มันเสียดายใช่ไหม ให้มันเสียดายหรือให้เราเสียดายโอ้ย เออแต่ก็ดีอยู่อ่ะก็ดีกว่ามันไม่